ตัวละครใหม่ Shorekeeper หนึ่ง support ที่ควรมีติดทีม สามารถเล่นได้ทุกทีม ต่อให้เป็นตัวละคร เอส ศูนย์ เล่นได้สบาย สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Wuthering Waves ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ใน part นี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครใหม่ Shorekeeper หนึ่งตัวละครสาย sup heal ที่มีดีแบบเล่นได้ทุกทีม โดยพื้นฐานเขาเป็นตัวละครธาตุแสง Echo ที่แนะนำจะเป็นเซต heal ให้ใส่ไปได้เลยนะครับ heal แบบ full set ห้า ชิ้น เราจะเอาผลของ Effect of ห้า โดยในช่องคอร์สสี่ก็ไปหาตัวใหม่ บอกเลยว่า Echo ตัวนี้จะมีทั้งความเท่ความเถื่อนแล้วก็ความโหด เวลาเรากดใช้งานสกิลแบบนี้ สามารถกดได้จนกว่า stamina จะหมดนะครับ แบบนี้เลยเท่ไหมโคตรเท่ แต่ออฟที่ควรหาก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ ระหว่าง เอส พี หรือ Healing Bonus Damage แต่ส่วนตัวให้เชียร์หา เอส พี และออฟรองก็ควรที่ต้องมี เอส พี เปอร์เซ็นต์และก็ Energy Regen เน้น สอง ค่านี้เข้าไว้เนี่ย ถ้ามี สอง อันเนี้ยเชียร์ให้ใช้งานได้เลยนะครับ คือด้วยความที่ว่าถ้าตัวละครไม่ เอส หก อาจจะเล่นสาย damage ไม่ได้ จะเล่นได้แค่เฉพาะสาย sup เปิดปั๊บเปิดอาณาเขต ในส่วนของคอสหนึ่งเราก็หาออฟหลักเป็น เอส พี เปอร์เซ็นต์ออฟล่างก็เหมือนกันนะครับ เอส พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Energy Regen หาแบบนี้ครับ แต่นี้ออฟยังไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยไปหาทำใหม่ ในส่วนของช่องคอสสามใช้หลักๆเลยก็คือ Energy Regen ยิ่งมี Energy Regen เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เราจะได้เปิด Ultimate ได้ไวมากขึ้น และเช็คเช่นเดียวกัน ก็ควรที่ต้องหา เอส พี เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ หลักๆในส่วนของออฟจะเป็นแบบนี้ ถัดมามาดูในส่วนของสกิล ถ้าเป็นสกิลแบบปกติเขาก็จะสร้างความเสียหายธาตุแสงในการโจมตีแบบนี้ สร้างความเสียหายธาตุแสง แล้วก็จะเสกผีเสื้อออกมานะครับ เห็นลูกแก้วนี่ไหม นี่เลย เราสามารถกดคลิกคานะครับ เพื่อใช้งานในการโจมตีได้ด้วยนะครับ เป็นการระเบิด สังเกตปุ๊บ กดคาระเบิด โจมตี กดคลิกคาระเบิด หรือว่าเราจะกลายร่างเป็นวิญญาณผีเสื้อ แล้วก็กดออกมาจากร่างก็ได้นะครับ แล้วก็โจมตี แบบนี้เลือกเอาว่าเราจะเก็บแบบไหน จะโจมตีเก็บเกจด้านล่าง หรือว่าจะกลายร่างเพื่อเก็บเกจแต่ถ้ากลายร่างเนี่ยเราต้องใช้หลอด stamina ตรงนี้นะครับ ในส่วนของสกิลเขาจะเป็นแบบนี้ จะเสกผีเสื้อเพื่อโจมตี แล้วก็ทำการฟื้นฟู เอส พี ได้ด้วย รูปแบบของสกิล Forte Segit ก็จะช่วยให้ normal attack หรือ basic attack ให้เล่นได้หลายแบบมากขึ้น หรือก็คือเราสามารถกลายร่างเป็นผีเสื้อได้ โดยการกดคลิกคาแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เก็บเกจด้านล่าง กดกลายร่าง ข้อดีของการที่เราเป็นผีเสื้อ เราสามารถบิน เหิน ไต่ได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของล่องแม่น้ำก็ได้ ปกติถ้าเป็นในส่วนของแม่น้ำเราก็ต้องลงไปว่าย แต่ถ้าถ้ากลายร่างเป็นผีเสื้อแบบนี้ไม่ต้องว่ายครับ แต่ข้อดีหลักๆจะอยู่ที่การใช้สกิลท่าไม้ตาย เขาจะกางอาณาเขต และจะฟื้นฟู เอส พี ในทุก สาม วิ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเพื่อนในปาร์ตี้ได้ intro skill อาณาเขตก็จะถูกสลับเปลี่ยน หรือถูกอัปเกรดขั้น จะเพิ่มค่า cri rate ให้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะ ส่วนถ้าเป็นอีกขั้นหนึ่งจะเพิ่ม cri damage สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยิ่งไปกว่านั้น เวลาเรากดใช้งาน intro skill ของตัวละคร Shorekeeper เขาจะมีฉากสกิลแบบพิเศษมาด้วยนะครับเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดู ultimate ก่อนอื่นให้ดูค่า cri rate ก่อนนะครับ ของเจอเจอจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยินหลิน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Shorekeeper ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเปิด ultimate แบบนี้ สังเกตนะครับ ที่วงเห็นไหม เขาจะเป็นสีขาวก่อน หลังจากที่เราสลับตัว intro มาปุ๊บ ก็จะเป็นสีแดง ดูค่า cri rate นะครับ ก็จะถูกอัปเกรดเป็น แปดสิบห้า นี่เห็นไหม ก็จะเพิ่มมาขึ้นนะครับ ทุกตัวเลย และถ้าเราสลับตัวอีกทีนึง intro เข้ามานะครับ จากค่า cri rate ก็จะมีค่า cri damage เพิ่มขึ้นมาด้วยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแค่อยู่ในวงแบบนี้ก็จะได้ทั้งค่า cri rate cri damage และถ้าเราสลับตัวเข้าสู่ Shorekeeper นะครับ ก็จะได้ใช้งานสกิลแบบนี้นะครับ เป็น intro skill เป็นการระเบิดอาณาเขต ความแรงสกิลก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะตะกี้เห็นไหมสร้างความเสียหายไปหมื่นนิดๆ แต่ความแรงแบบนี้มันน้อยนะครับ เราต้องอัปเกรดดาวเพิ่มมากขึ้นถึงจะแรงเพิ่มขึ้น ตัวนี้หลักๆเลยก็คือถ้าเราจะเล่นเราต้องเปิด ultimate และก็สลับตัว intro ให้บ่อย เพื่อที่จะได้ buff ทั้ง cri rate cri damage และถ้าจะระเบิดอาณาเขตต้องสลับตัวเข้าสู่ Shorekeeper กดให้ตรงจังหวะ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าอยากให้ตัวละครเก่งขึ้นก็ต้องมีดาวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้า เอส หนึ่ง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการ heal แรงมากขึ้น เอส สอง หลักๆเลยก็คือจะเพิ่ม Attack ให้กับปาร์ตี้เนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วน เอส สาม การเก็บค่า Concerto ของ Shorekeeper ก็จะไวมากยิ่งขึ้น จะเพิ่มให้ถึง ยี่สิบ หน่วยเลยนะ แล้วก็ถ้า เอส สี่ เวลาใช้งานผลของการ heal นะครับจะได้สูงขึ้น ส่วน เอส ห้า จะช่วยเพิ่มผลของการโจมตีแบบปกติใน stage สาม ส่วนของจริงจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะช่วยเพิ่มความแรงของสกิล intro skill cri damage จะให้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราระเบิดอาณาเขต ความแรงจะอยู่ตรงนี้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ cri damage ถ้าจะเล่นเป็นสาย damage ตัวละครต้อง เอส หก นะ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามีในส่วนของอาวุธออฟหลักเนี่ยจะได้พลังโจมตีแล้วก็ Energy Regen ถึง เจ็ จ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพถึงเลเวล เก้าสิบ และผลของ Off Effect ของอาวุธนะครับจะได้ เอส พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ และการเก็บค่า Concerto จะได้ แปด หน่วยด้วยกัน ส่วนเวลาเรากดใช้งาน skill ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกในทีมถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นานถึง สามสิบ วิเลยนะ การที่เรามีอาวุธก็จะช่วยได้ แต่ถ้าเราไม่มีอาวุธเราสามารถใช้เป็นอาวุธ สี่ ดาว ฟื้นฟู Energy ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลือด แต่การเก็บค่า Concerto ก็จะง่าย เพราะอาวุธ สี่ ดาวถ้าเราอัปเกรดเต็มจะได้ถึง สิบหก แต้ม นอกจากเราจะไปอัพอาวุธของเขาเองนะครับให้เลเวล max ถึงจะได้ สิบหก แต้ม พลังโจมตีจะได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่นั้นต้องเต็มก่อน ในส่วนของทีมเราสามารถจัดได้หลายทีมมาก เพราะ Shorekeeper หลังจากที่เราปลด passive ตัวละครใดก็แล้วแต่นะครับก็จะเหมือนมีอีกหนึ่งชีวิตเวลาโดน damage ถึงในช่วงจบจะฟื้นฟูให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะหล่นแล้วเลือดเด้งขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนอีกอันนึงเมื่อเราเอาโรเวอร์เข้าทีมจะเพิ่ม Energy Regen ให้โรเวอร์และก็ตัวละครของเขาเองนะครับถ้ามีโรเวอร์อยู่ในทีมไปเล่นคู่กับโรเวอร์ก็จะเห็นผลของทีมมากยิ่งขึ้นได้ แต่ถ้าจะเล่นทีมแบบง่ายๆ แน่นอนในทีมต้องมีสายฟื้นฟู Energy อีกหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อเอาไว้สลับใช้งาน หรือเราจะเล่นแบบ full sup buff เต็มที่ก็ได้นะครับก็ไปใช้เวอรีนาหรือไปใช้เจ๋อจือ แล้วก็ไปใช้ยินหลิน เดี๋ยวเรามาดู monster แดงในหอคอยด้วยทีมนี้ sup แล้ว sup อีก บอกเลยว่าทีมนี้มีแต่ sup
アド
เปิด ultimate ไปก่อนนะครับ กลางอาณาเขต
心配しない。入力。
ครับผมเอายินหลินมาเปิด ulti ด้วย
閉める。
แล้วเดี๋ยวค่อยสลับไปทีเดียว
終わりにする。
สลับตัวละครมา สลับไปเจอจื้อ บิน เพื่อเอาคิ buff แล้วแล้วก็สลับตัวละคร
水
Shorekeeper นะครับ นี่เลยเห็นไหม
入力。
แล้วก็กด Echo นะครับ เพื่อโจมตีปั๊บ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 เปิด ultimate กลางอาณาเขต
期待。
สลับตัวละครนะครับ
そろそろ終わりね。
เจอจื้อหน่อย ฮิวนิด skill หน่อย แช่แข็งเข้าไป
飽きたわ。
แล้วก็
さようなら。
ulti สลับตัว
これが
Shorekeeper
心。
แบบนี้เลยครับ
神聖を授ける。
ulti กลางอาณาเขตอีกรอบนึง
入力。どこを見てる。
สลับเข้าไป
鶴よ、舞い上がれ。
ทีมที่ใช้แต่ ulti แต่ความแรงอย่างที่เห็น ก็อาจจะเบานิดนึง
閉める。
เก็บค่าคอนแชโต
逃げられると思う。
สลับมาเจอจื้อ สลับตัวละคร
この身をもって誓いをなす。
จริง
アド。
กลางอาณาเขตต่อ
入力。
ต่อยรัวด้วยเอ็กโคใหม่
そろそろ終わりね。
วง ulti เป็นสีฟ้าอยู่ จังหวะนี้ก็เก็บเกจเข้าไปครับ เอาไว้สลับตัว
どこ
แล้วก็สลับตัว
さあ、行くわ。
สลับตัว พอเป็นสีทองแล้ว รอค่าคอเชโต้เต็มปั๊บ เราก็สลับ
不意のちぎりを告げる。
แบบนี้นะครับ เข้าสู่ intro
星の歌よ。
ถ้า เอส หก ยังไงก็จะมีความแรงมากกว่านี้เยอะมากๆ
心配入力。どこを見てる？飽きたわ。
อันติไปอีกสักทีนึง
さようなら。剣士、出番。ひらめきました。
อันติของเจอจื้อ
返し風を変えます。
ปึ๋ม เรียบร้อย
さ
ฉะนั้น Shorekeeper ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามีงบเปิดได้สักหนึ่งดาว หรือไม่เปิดหนึ่งดาวก็ได้นะ เปิดแค่ เอส ศูนย์ นะครับ ได้เลย แต่ถ้าเปิดสัก เอส สอง ก็จะโหดมากยิ่งขึ้นไปอีก
目をそらしちゃダメ。
หล่นไปซะ part นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนกันสักเล็กน้อย เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ